อ่านี่ซื้อตระกูลแปดให้หมดเลย นี่นี่ที่จะซื้อ นี่ที่จะซื้อ นะที่จะซื้อแล้วก็เปลี่ยนแปดเป็นสามซะหน่อย เปลี่ยนแปดเป็นสามซะหน่อยสามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามสามไม่ สามสามไม่น่าว่ะ ไม่น่ามาสามสามสามหนึ่งสามหกสามสามเก้าอ่าสามสามไม่ได้ซื้อนะครับ อ่านี่ที่จะซื้อไม่แค่นี้ ใครว่าฉันให้แรงเยอะฉันจะซื้อแค่นี้สองตัว
ครับ
เยอะไหม กี่ตัววะเก้าตัว
ครับ
นะแต่อันเนี้ยมันไม่ต้องกลับมันมันไม่ต้องกลับไง
ครับ
อ่าแปดแปดไม่ต้องกลับเก้าตัวเก้าตัวถ้าถ้ากลับด้วยก็
ครับ
ก็สิบสิบแปดตัว
นั่นแหละตามมานะครับ ครับสวัสดีทั้ง
นะครับ
ห้าพันห้าร้อย ท่านด้วยนะครับผม
อ่า นะที่จะซื้อนะอันนี้ของผมนะ นี่เขียนก่อน อันนี้คือสองตัวนะครับ เขียนก่อนลงชื่อไว้ด้วยเพจเพชรกล้า พี่เดย์เตรียมเรียกพี่เดย์เสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
เด็กชาย นำโชคเนี่ยชอบมากเลยแล้วกล้าซื้อแปดแปดซ้ำด้วย เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะจำงวดที่หกเจ็ดเจ็ดหกซ้อนกันสองงวดไหม
ครับ
หกเจ็ดบนเจ็ดหกบนออกมาเลยซ้อนกันสองงวดในเดือนมิถุนายนหรือกรกฎาเนี่ยแหละกรกฎาหรือเปล่า
ครับผม
นะซ้อนกันสองงวดเลยงวดนี้แปดแปด
ครับ
นะเลขดังตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วออกจริงๆหลายคนว่าจะมาไหมแปดแปดนะ
ครับ อืม
นะฮะก็มาจริงๆแปดแปดล่างเลยคงจะรู้ว่าเป็นเลขอะไรคงไม่ต้องพูดแล้วงวดนี้ก็เป็นไปได้ว่า นะครับอาจจะมาซ้ำผมก็เลยซื้อด้วยซื้อซ้ำดักบนล่างไปกลับ กลับกันเอาเอง
ครับ
นะครับไม่มีแท็กซี่ไปรับไปส่งกลับกันเอาเอง นะ ถ้าไม่กลับก็นอนค้างคืนกัดกลับกันเองนะครับกลับกันเองบนล่างเอาเอง นะไม่รับประกันผลนะครับ ฉันต้องเขียนทุกอย่างเลยไม่รับประกัน ไม่รับประกันผล นี่อ่ะ อ่ะอีกทีนึงอันนี้สองตัว อันนี้สองตัวงวดที่แปด งวดที่แปด แคปอ่ะคนดูตอนนี้กี่คนแล้วพยานฉันเช็คให้หน่อยกี่คน
ครับ สวัสดีทั้ง ห้าพันห้าร้อย ท่านครับ
ห้าพันคนเป็นพยานให้กูด้วยนะเป็นพยานให้ฉันด้วยฉันพูดแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ต้องเขียนวันที่โอ้ยกูต้องมีหลักฐานทุกอย่างอะดูบนหัวเองตรงนี้วันที่เท่าไหร่ชม
ครับ
มาจอกซ้ำหรอหนึ่งกันยาปีที่แล้วว่ะอ่ะดูสิเจ็ดแปดเจ็ดเลขตุ๊กตาน้องออกข้างบนหนึ่งกันยาปีที่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะ
ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นน่ะได้ลูกปิงปองแปดหนึ่ง
ครับ
แปดหนึ่ง
ครับ
บี หนึ่ง ก็คือแปดหนึ่งตอนนั้นได้ลูกปิงปองแปดหนึ่งออกแปดเจ็ดบน
ครับ ครับ
เห็นไหมครับหนึ่งกันยาปีที่แล้วนะ
ครับ
ได้ลูกปิงปอง บี หนึ่ง
ครับ
ผมตีความว่าเป็นแปดแปดหนึ่งหรือแปดเจ็ดไงคนก็เลยถูกกันเยอะมากก็เลยออกเจ็ดแปดบนเลยแล้วก็เลขตุ๊กตาน้องอ่ะแปดเจ็ดแปด
ครับ ครับ
แปดเจ็ดแปดเลขตุ๊กตาน้อง
ครับ
นะครับอ่าออกออกอ่าแปดเจ็ดแปดนะมันออกเจ็ดแปดเจ็ดแล้วข้างหน้า
อ่า
รหัสคือสองศูนย์เนาะ
ครับ
ออกสองศูนย์ล่างด้วยในงวดหนึ่งกันยาปีที่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะปิงปองออกมาเป็นแปดเจ็ดก็จริงอ่ะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยปีที่แล้วหนึ่งกันยาปีที่แล้วมันเป็นแปดเจ็ดไปแล้วมันออกแปดเจ็ดเจ็ดแปดข้างบนไปแล้ว
ครับ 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 ครับ
ปีนี้ท่านจะมาอาจจะมาล่าง
ครับ
หรืออาจจะไม่มาแปดเจ็ดตรงๆอาจจะมาเป็นแปดหกหรือแปดเก้าแทนหรือแปดหนึ่งเพราะว่าน้องให้แปดหนึ่งน้องให้แปดหนึ่งฟังใหม่น้องให้แปดหนึ่งในกันหนึ่งกันยาปีที่แล้วน้องให้แปดหนึ่งออก
ครับ ครับ ครับ
ออกอะไรน้องให้เออ
อ่ะแต่สำหรับสถิติของผมนะครับที่ผมเล่นหวยมาเนี่ยตั้งแต่อายุสิบสามปัจจุบันสี่สิบนะครับเล่นหวยมาก็เท่าไหร่ล่ะนั่นแหละไปบวกลบคูณหารกันเอง
ทำไมอ่ะ แปดเจ็ดออกบ่อย
มันจะมีนะครับที่ปีบางปีมันจะออกไขว้กัน
อ๋อ
ถ้ามันออกบนแล้วมันจะออกเลขตัวเดิมแต่ลงมาทางสองตัวล่าง
หมายถึงว่า เป็นไม่ได้ว่าออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดบนหนึ่งกันยาปีที่แล้วปีนี้เจ็ดแปดแปดเจ็ดอาจจะออกลงล่าง
ใช่ ใช่ มันมีสถิติแบบนี้
มีมีมาแล้วเหรอ
ผมเล่นหวยจนเก็บสถิติได้แล้วว่าความเป็นไปได้นะครับความน่าจะเป็นมันจะเป็นอย่างไรนะครับผมจึงซื้อแปดเจ็ดและก็ไม่ลืมที่จะซื้อ เจ็ดแปดด้วยนะครับอ่านะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วครับมีแปดเจ็ดเนาะแล้วก็ซื้อเจ็ดแปดด้วยนะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยผมซื้อร่วมสามสิบใบนะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยผมซื้อร่วมสามสิบใบนะครับเฉพาะว่าเฉพาะแปดเจ็ดเนี่ยก็สิบใบแล้วอะนะแปดเจ็ดเนี่ยสิบใบเพอเพอสามสิบกว่าใบด้วย
อืม
นี่คือเลขแรกนะครับเลขแรกที่ผมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือซื้อลอตเตอรี่นั่นเองต่อมาดูเลขที่สองครับผม เลขที่สองครับ
เขาเริ่มอั้นกันหรือยังแปดเจ็ดแปดหนึ่ง
ไม่รู้ครับเลขที่สองครับผม
เนาะ เลขปิงปองน้องอั้นทุกงวดเลย
ก็คือหนึ่งหกนะครับนะครับหนึ่งหกและหกหนึ่งนะครับ
อ๋อ หนึ่งหกมาจากลูกที่สองไม่ได้ซื้อเนี่ยเนี่ย
ครับ ครับหนึ่งหกและหกหนึ่งนะครับหนึ่งหกและหกหนึ่งนี่ก็ซื้อมาโอ้ ร่วมสี่สิบใบ
อ่า
ร่วมสี่สิบใบนะครับ
ปกติลูกที่สองไม่ค่อยออกนะ
ครับ
มันจะไปผสมกับลูกแรกแต่พี่เดย์ก็ชอบเนาะ
ครับผม
เออเพราะว่าอะไร
ทำไมผมถึงชอบ
สิบหกปี
ทำไมผมถึงชอบอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
สิบหกปีที่เลี้ยงน้องมา
ปีหนึ่งเนี่ยผมจะบอกให้อันนี้ไม่อยากจะเผยความลับนี้นะ มันเป็นเทคนิคของผมเทคนิคส่วนตัว ถ้าหวยมันออกวันอะไร มันจะออกเลขนั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าออกวันที่หนึ่งเดือนเก้ามันก็จะออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหรือหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับอันนี้เป็นหนึ่งความรู้ที่ผมแบ่งปันเป็นธรรมทานแล้วกันนะครับ
อ๋อ
หนึ่งความรู้ที่แบ่งปันเป็นธรรมเป็นธรรมทานมันจะมีแบบนี้ปีละประมาณ สองถึงสาม งวด มันจะมีแบบนี้ประมาณปีละ สองถึงสาม งวดนะครับก็คือมันจะออกวันที่หนึ่งเดือนเก้าใช่ไหมครับก็คือหนึ่งกันยาใช่ป่ะก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหรือหนึ่งหกหกหนึ่งผมจึงจัดเต็มหนึ่งหกหกหนึ่งครับงวดนี้นะครับนะครับจัดเต็มลอตเตอรี่หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับฟังไว้เป็นความรู้นะครับฟังไว้เป็นสถิตินะครับฟังไว้เป็นแนวทางที่ผมแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับต่อมา
อืม
ต่อมาแน่นอนครับที่ผมบอกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้านี่ก็ไม่มีผมหาได้แค่สองใบ
หนึ่งเก้ามันเพิ่งออกเก้าหนึ่งมันเพิ่งออกเก้าหนึ่งบนไปเองนะ
น่ะหนึ่งเก้า อ่านั่นแหละครับอันนี้ผมเล่นลอตเตอรี่เนาะ
โควิดสิบเก้า
อ่าต่อมาที่ไม่ซื้อไม่ได้ ฟังดีๆแล้วจะถูกเลขนะครับฟังดีๆแล้วจะถูกเลขนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ใครกดไลค์กดแชร์ห้าแชร์ใครกดแชร์ห้าแชร์ถูกหวยงวดนี้นะครับใครกดแชร์ห้าแชร์ถูกหวยงวดนี้แล้วก็สวัสดีทั้งกี่พันท่านเนี่ย
หกพันหก
อ่าหกพันหกร้อยท่านนะครับโอ้ยแตกฮานอยอีกแล้วเออ
ถูกอีกแล้วเดี๋ยว
ถูกอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาอันนี้ก่อนอ่ะ
อ๋อ
เลขเนี้ยไม่ซื้อไม่ได้นะครับคือ นี่ คือบ้านเลขที่ผมเอง
หนึ่งสี่ห้า
บ้านเลขที่ผมเอง
อ๋อตามมาตั้งแต่งวดที่แล้ว
ตามมันอยู่นั่นแหละตามแม่งอยู่นั่นแหละ
อ๋อบางทีอาจจะเป็นสามตัวล่างก็ได้ใครจะไปรู้เออ
ใช่อ่ะผมก็เลยซื้อหนึ่งสี่ห้าเพราะเป็นบ้านเลขที่ผมเอง
อาจจะเป็นสามตัวล่างเอออาจจะเป็นสามตัวล่าง
นะครับ อ่าหนึ่งสี่ห้านะครับอ่าหนึ่งสี่ห้าก็ซื้อทั้งสี่ห้าและห้าสี่ด้วยนะครับผมเป็นคนที่ไม่ประมาทนะครับไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรถ้าเราซื้อเลขอะไรเราก็ซื้อกลับมันไปด้วยนะครับเพราะถ้าออกมาคุณเสียดายแน่นอนถ้าคุณไม่ได้กลับไปซื้อเลขที่มันกลับไปกลับมาดังนั้นมีเลขอยู่หนึ่งเลขคุณต้องซื้อสองเลขยกตัวอย่างเช่นถ้าซื้อสี่ห้าต้องซื้อห้าสี่ด้วยนะครับต่อมา
อืม
เลขนี้ เป็นอีกเลขหนึ่งที่ไม่ซื้อไม่ได้เลยต้องซื้อนะครับเพราะมันมีอยู่ในสูตรของผมเอง และขอบอกว่ามันซ้ำกัน มันซ้ำกันสามจุด มันซ้ำกันสามจุดเลยนะ เลขของผมเนี่ย
ในสูตรในสูตร
ในสูตรของผมเนี่ยนะครับมันซ้ำกันสามตัวก็คือเลขนี้ครับ คือเลขนี้ครับ
หนึ่งสาม
ใช่แน่นอนครับหนึ่งสาม อย่าลืมซื้อนะครับอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่นะครับหนึ่งสามแล้วก็ควรจะซื้อสามหนึ่งด้วย
นี่มีมีมี
นะครับ อ่า
มีในนี้นี่
อ่า
นี่ฉันก็เขียนไว้หนึ่งสามสามหนึ่งมีอยู่แต่ผมไม่ได้วงมันไม่ค่อยชอบ
ครับ ครับ
เพราะเป็นเลขผีอะเลขอาถรรพ์
ครับ ครับ
<laughs>
หนึ่งสามก็เป็นเลขที่ผมชอบนะครับชอบอะไรก็ซื้ออันนั้นแหละครับ
พี่เดย์ชอบทุกเลขอะ
เออนะครับ
เป็นปึกเลยน่ะ
ต่อมา
<laughs>
ต่อมานะครับต่อมาก็คือ สองหนึ่งครับลดลดไปแต้มหนึ่ง นะครับสองหนึ่งนะครับสองหนึ่ง เออนะต่อมา แปดหกครับ แปดหกผมซื้อแต่แปดหกอย่างเดียวเลยหกแปดไม่มีเลยมีแต่แปดหกนะครับก็เลยซื้อแปดหกซื้อมาได้สิบกว่าใบนะครับสิบกว่าใบแปดหกนะครับ ต่อไปนะครับเก้าเจ็ดครับ เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดคือปีเกิด พระมารดาของข้าพเจ้าเอง <laughs> คือแม่ของข้าพเจ้าเอง
เก้าเจ็ดนะไม่ใช่อายุเขานะ
นะครับ ไม่ใช่ครับเกิดปีเก้าเจ็ดนะครับอ่าเกิดปีเก้าเจ็ดนะครับ
เก้าเจ็ดก็มีนะที่ผมเขียนไปแล้วเออมีมีอยู่เก้าเจ็ด
ครับผม ต่อมา นะครับ อ่าเก้าแปด หาไม่มีเลยได้มาแค่สองใบ เนี่ยได้มาแค่สองใบนะได้มาแค่สองใบเก้าแปดนะครับเก้าแปดแล้วเลขสุดท้ายที่ผมซื้อลอตเตอรี่นะครับก็คือห้าสามนะครับก็คือห้าสามก็อยู่ในสูตรของผมอยากซื้ออะไรก็ซื้อผมไม่รู้หรอกมันจะออกสามตัวหน้าสามตัวท้ายผมไม่รู้หรอกนะครับก็
แต่พี่เดย์
ก็ซื้อครับ
ต้องยอมรับว่าพี่เดย์ถูกทุกงวดจริงๆก็ซื้อเป็นปึกอะต้องร้อยสองร้อยใบยังไม่ถูกได้ไง
ครับ ก็
นะ <laughs> เออ
ซื้อมาสองร้อย สองร้อยใบนะครับช่วยราชเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
ใช่หมดแล้วเหรอลอตเตอรี่หมดแล้ว
นะครับหมดแล้วหมดแล้วครับลอตเตอรี่
เออสาธุ รวย
รวยแน่นอนนะครับรวยแน่นอน
แต่จริงๆที่พี่เดย์ซื้อมันก็ไม่ห่างจาก ไม่ค่อยไม่ค่อยห่างจากเลขที่ที่เขียนไปแล้วนี่นะ
ครับโอ้สวัสดีทั้ง เจ็ดพันสองร้อยท่าน
ก็มี แต่มันจะมีเลขที่พิเศษที่พี่เดย์ซื้อสี่ห้าห้าสี่เลขเลขบ้านเลขบ้านพี่เดย์คือสี่สิบห้าทับหนึ่งสี่ห้า
ครับ ครับ
นะแต่เนี้ยมันก็เท่าที่พี่เดย์ซื้อมันก็ไม่ไม่ต่างกับจากเลขพวกนี้เท่าไหร่แต่พี่เดย์คิดว่าแปดแปดจะมาซ้ำไหม
ครับ นะครับซึ่ง ใกล้เคียงกับเลขตุ๊กตาน้องแต่
ใช่
งวดนี้เลขตุ๊กตาน้องจริงๆคือแปดเจ็ดแปดนะครับอ่าสามแปดเจ็ดก็แผงมาจาก
ซื้อตรงๆเลย แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปดนั่นแหละ
ใช่ใช่สามแปดเจ็ดก็คือเลขทับทิมเลขของทับทิม
แปดหนึ่ง ครับ เออจริงๆใช่ใช่แปดหนึ่งสองตามมาหลายงวดตามอีกนะครับ
ใช่
เก้าสี่ห้านะครับแล้วก็หนึ่งแปดหกไอ้ไอ้หนึ่งแปดเจ็ดเนี่ยก็คือก็มาจากแผงจากปิงปองน้องได้ด้วยเช่นกัน
แปดเจ็ดกับแปดเจ็ดกับหกหนึ่งเขียนเป็นสี่สี่สี่ช่องอ่ะผมหาใบนั้นไม่เจอ
เห็นว่า
เขียนแปดเจ็ดข้างบนแล้วก็หกหนึ่งข้างล่างก็ขีด ขีดใช้สีแดงขีดขีดเป็นเครื่องหมายบวกเออไปจับคู่เอาเอง นะแล้วก็หกเป็นเก้าได้ด้วยเอาวงเล็บเป็นหกเป็นเก้าได้ด้วย หกเป็นเก้า หกเป็นเก้า เออแล้วสามเป็นแปดได้ด้วย <laughs> สามก็เป็นแปดได้วงเล็บสามเออ วงเล็บสามไว้ไปตีความเอาเองลงวันที่ด้วยหนึ่งกันยาเออหนึ่งกันยา เนี่ยถ้าให้เลขเยอะก็ไปจับคู่เองหมดเรื่องหมดปัญหาเลขเยอะ นะหมดปัญหาเลขเยอะอ่าหมดปัญหาเลขเยอะไปจับคู่เอาเองเผื่อจับคู่เองได้เยอะกว่าอีกอ่ะ
อ้าวดู
อ่ะ
นี่แหละก็อยู่แค่นี้แหละหวยเนี่ย
ถ้าเลขเยอะก็มีแค่นี้ ถ้าบอกให้เลขเยอะก็มีแค่นี้ไปจับคู่เองหกเป็นเก้าสามเป็นแปดได้ก็ไปจับกันเอาเองนี่หนึ่งกันยานะเขียนตารางทักษะให้แล้ว
พูดโดนใจมาก
อ่ะของพี่เดโชอีกครั้งหนึ่งเผื่อมีใครเข้ามาโค้งสุดท้าย
ครับผม
นะอ่ะพี่เดโชอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
โชว์สองตัว
เอาแค่สองตัวก็พอแล้วถูกก็หรูแล้วครับถูกก็โอเคแล้วนะ
อ่ะ อันนี้อันนี้ของผมมีสามตัว
เออ
สามตัวกับสองตัว ดูคลิปให้จบนะมันไม่ได้มีแค่นี้นะอ่ะ นะอันนี้คือสองตัวของพี่เดย์อันนี้คือสองตัวของผมอันนี้คือสองตัวตัวของพี่เดย์ก็จะมีเลขที่เหมือนกันด้วยเนาะไม่ต้องตกใจมีเลขที่เหมือนกันด้วยศูนย์หนึ่งนี่กล้าเขียนเนาะเขียนเข้าไปได้ไงศูนย์หนึ่ง
ครับ กล้าเขียนกล้า
มันไม่น่าจะออกเลยนะศูนย์หนึ่งเนี่ย
ไม่ซีเรียสรวยมีตังค์
ศูนย์หนึ่งถ้าอาจจะออกอาจจะออกหนึ่งศูนย์มากกว่าอีก
ไม่ชอบก็ข้าม <laughs> ไม่ชอบก็ข้ามเหมือนเลขเดียวกันนั่นแหละ
อาจจะออกเอออาจจะออกหนึ่งศูนย์มากกว่าอีกเออ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เลขเดียวกันนะครับผมแค่ใส่หนึ่งให้มันตรงหลักเฉยๆ
อ่า
เออ
อ่า อ่าโอเค นะครับ อ่าสามตัวของพี่เดย์ เออสามตัวของพี่เดย์อันนี้สามตัวของผม แล้วแต่ไม่รับประกันว่าจะออกหรือไม่ออกนะจ๊ะ
ก็เป็นแค่แนวทางครับเนาะ
โอเค ผมไม่มีโค้งสุดท้ายอีกแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วเหนื่อย
เออเพราะว่าวันจันทร์ต้องไปเดิน
บอกไปแล้ว
แฟชั่นโชว์
<laughs> บอกไปแล้วนะครับแบ่งปันไปแล้วเรียบร้อยหมดหน้าที่เราครับหน้าที่ของคุณก็
เออ ที่เหลือก็แล้วแต่ดวงแต่ผมเชื่อนะ
ทำกันบ้านเอง ครับ
ว่าน้องเพชรกล้าเขารู้ล่วงหน้าแล้วเหรอมันจะออกเลขอะไรอ่ะแต่เทคนิคในการที่เขาปล่อยเลขเหลือออกมาให้โชคผู้คนอ่ะเขาอาจจะให้ตรงๆ
อืม